สวัสดีครับนายแพทย์พจน์ อินทลาภาพรนะครับเป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อ กลุ่มงานอายุรศาสตร์โรงพยาบาลราชวิถีครับ โรคข้าวผัดนะครับหรือ Fried Rice Syndrome เนี่ย จริงๆแล้ว สาเหตุก็คือเกิดจากพิษของแบคทีเรียนะครับที่ชื่อ Bacillus cereus นะครับซึ่งแบคทีเรียชนิดนี้จะเติบโตได้ดีในอุณหภูมิที่สูงนะครับปัจจุบันเนี่ย อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมสูงขึ้นโดยเฉพาะในฤดูร้อน ก็จะทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดี ก็จะสร้างพิษออกมางั้นในอาหารบางประเภทเช่นอาหารประเภทที่เป็นแป้งเป็นองค์ประกอบมากๆก็จะมีโอกาสปนเปื้อนด้วยแบคทีเรียจำพวกดังกล่าว นะครับงั้นเมื่อปรุงอาหารที่ ไม่สุกนะครับหรือว่าอุณหภูมิไม่สูงพอเกินหกสิบองศาขึ้นไปเนี่ยไม่นานพอหรือว่า ปรุงสุกแล้วแต่ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ย เกิน สี่ชั่วโมงขึ้นไปก็จะมีความเสี่ยงที่ เชื้อแบคทีเรียจะเจริญเติบโตและสร้างพิษดังกล่าวออกมาเมื่อรับประทานเข้าไปก็จะทำให้ได้รับพิษเข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็จะเป็นพิษที่มีผลกับทางเดินอาหารก็จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องอุจจาระร่วงนะครับถ่ายเหลวนะครับแล้วก็บางรายก็มีไข้สูงนะครับ แล้วก็เมื่ออุจจาระ บ่อยก็อาจจะหรืออาเจียนมากก็จะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำและเกลือแร่ออกไปก็จะทำให้อ่อนเพลียแล้วก็ อาจจะทำให้ ร่างกายขาดน้ำรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ คือจริงๆแล้วก็คงจะต้องมาดูตั้งแต่ อาหารนะครับ ที่เรารับประทานเนี่ยว่ามีการดูแลความสะอาดได้ดีไหมนะครับ มีการล้างทำความสะอาดก่อนรับประทานหรือเปล่าอาหารบางประเภทเช่นผักผลไม้สดเนี่ย บางครั้งเรารับล้างแล้วรับประทานเลยนะครับไม่ได้ผ่านความร้อนก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงก็ต้องล้างแล้วก็แช่น้ำยา ล้างผักนะครับเพื่อที่จะ กำจัด พวก แบคทีเรียดังกล่าวก็จะลดความเสี่ยงนะครับส่วนอาหารที่สามารถปรุงสุกได้ก็ต้องปรุงให้อุณหภูมิสูงอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาขึ้นไปนะครับต่อเนื่อง นะครับเพื่อที่จะให้อาหารสุกโดยเพราะถ้าเดือดได้ถึงหนึ่งร้อยองศาเลยยิ่งดีนะครับ แล้วก็อาหารที่ปรุงสุกแล้วถ้าทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเกินสี่ชั่วโมง ถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องมีการอุ่นก่อนรับประทานนะครับถ้ายังไม่รับประทาน ปรุงสุกแล้วก็ควรจะเก็บไว้ในตู้เย็น นะครับแล้วก็เอามาอุ่นก่อนรับประทานก็จะลดความเสี่ยงที่จะป่วยจากการ มีอาการของอาหารเป็นพิษที่เกิดจากโรคที่เขาเรียกว่าข้าวผัดนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ย ควรจะต้อง รับประทานน้ำนะครับแล้วก็ อาจจะดื่มผงเกลือแร่ชดเชยเบื้องต้นนะครับเพื่อบรรเทาอาการอ่อนเพลียนะครับ กรณีถ้ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนมาก ไม่สามารถรับประทานผงเกลือแร่หรือน้ำทดแทนได้ทันก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะให้ยาบรรเทาอาการคลื่นไส้แล้วก็อาจจะต้องให้น้ำเกลือเพื่อชดเชยน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไปจากการอาเจียนและอุจจาระร่วงนะครับ